คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมกันแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิก เลย กราบสวัสดีที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive นะครับนะ ชาวช่องเราครับผมเคยทำในส่วนของตารางการคาดเดาตู้กาชานะครับผมนะที่เคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับสำหรับท่านไหนครับผมที่ยังไม่เคยเห็นนะครับตารางกาชาก็ประมาณนี้นะครับนี่อันนี้คือในส่วนของภาพตารางกาชาครับผมที่ทางช่องเรานะครับผมนะออกมาเรียบร้อยนะครับนะ อ่านี่ครับผมนะตารางนี้ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้พวกเราก็อยู่ในช่วงของเดือนมีนานะครับซึ่งแน่นอนครับผมตารางตู้กาชาของเดือนมีนาก็ออกมาครบแล้วนะครับเป็นไปตามที่เราคาดเดาครบทุกอย่างเลยดังนั้นนะครับผมพูดได้เต็มปากเลยว่า พวกเราเดือนเมษายนนะครับนะตารางก็น่าจะประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าต้นเดือนเนี่ยเราจะเจอนะครับผมนะในส่วนของกิจกรรมอ่า On Your Mark นะครับนะและก็ประมาณกลางเดือนครับผมก็จะเป็นอีเวนต์ rerun นะครับผมของตู้บันนี่และปลายเดือนนะครับผมของเดือนเมษาก็จะอีเวนต์ Get Set Go นะครับผมนะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนะ แน่นอนครับผมว่าหลายๆคนนะครับตอนนี้ก็เริ่มกังวลแล้วว่าเพชรที่ตัวเองมีณปัจจุบันนี้พอไหมนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงทำการครับผมสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อตัดตัวเลือกในกรณีที่ท่านที่ไหนครับผมนะที่เพชรไม่พอนะครับนะเราจึงทำการครับผมทำคลิปสรุปนะครับผมตู้กาชานะครับผมนะถ้าเป็นไปได้เปิดไหวนะครับผมนะควรเปิดตู้ไหนมากที่สุดนะครับก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อ่ะอันนี้คือสรุปนะครับผมความน่าเปิดนะครับนะควรจะเปิดตู้ไหนมากที่สุดในกรณีที่เพชรตัวเองมีน้อยแน่นอนครับผมแถวที่ควรจะสนใจที่สุดเลยก็คือแถวหนึ่งแถวสองนะครับนะซึ่งอันเนี้ยเราแบ่งมาเรียบร้อยแล้วส่วนถ้าเกิดตู้ไหนนะครับออกเมื่อไหร่เนี่ยสามารถไปเช็คดูนะครับผมจากตารางตู้กาชาต้นคลิปได้เลยนะอ่ะ โดยเราจะบอกครับผมความสำคัญนะครับผมนะอ่าก็คือสองตัวแรกนะครับก็คือตู้ของยูกะงานกีฬาสีและก็ตู้ของมิกะนะครับสองตู้นี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่อยากให้ข้ามนะครับนะจริงอยู่ครับผมว่าการข้ามยูกะไปนะครับนะมันก็แค่แท้งแต่ต้องบอกครับผมว่าการมียูกะมันทำให้ชีวิตในการเล่นเกมง่ายขึ้นเยอะนะครับนะและตัวตัวละครตัวนี้มันไม่เรียกว่าต้องปั้นยากอะไรมากมายเราสามารถที่จะเอาตัวละครไปยืมเพื่อนนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยมียูกะติด ไอ ดี มันช่วยได้เยอะเลยนะครับนะ อ่าสำหรับท่านไหนที่ไม่ทราบนะครับผมยูกะนี่ประมาณปลายเดือนเมษา นะประมาณปลายเดือนเมษานะครับเราเตรียมตัวจ้าเอกันได้เลยครับส่วนตู้ของมิกะนะครับนะอันนี้ก็ประมาณกลางเดือนหรือปลายเดือนมิถุนายนนะครับนะมิกะต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวที่ โอ พี มากๆในเรื่องของการทำ damage เหลืองเรียกว่าเวอร์คือเวอร์มากๆเลยนะดังนั้นเนี่ย แน่นอนครับผมว่าใครขาด damage นะครับผมเวลาลง raid บง raid boss เนี่ยรู้เลยครับว่าถ้าเกิดตัวไหนที่เวลาทีมเราไม่มี damage เนี่ยการจะผ่าน raid boss นะครับผมนะเป็นอะไรที่ยากมากๆครับมิกาเนี่ยคือตัวเปิดศักราชบอสเหลืองเลยนะเป็นตัว limited ด้วยนะครับและยังไม่พอครับผมนะตู้ของมิกาเนี่ยตอนนี้เข้ามานะครับตอนที่ตู้มิกาเข้ามาเนี่ยจะมีวากาโมนะครับนะอ่าวากาโมนะครับผมและก็โฮชิโนะซัมเมอร์นะครับผมกลับมาด้วยนะครับลูโฮนะครับนะใครที่ไม่มีวากาโมกับอ่าโฮชิโนะนะครับผมนะก็สามารถมาลุ้นช่วงตู้ของมิกะได้นะดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า เก็บเพชรเยอะๆรอกดกาชาตู้นี้เลยครับประมาณเดือนมิถุนายนนะ อ่ะอย่างที่บอกไปครับผมนะตู้สำคัญนะครับผมต้องกดนะครับนะก็คือแถวบนนี้อันนี้คือไม่ควรพลาดต่อมานะครับผมนะก็คือ มีจัดเป็นอะไรที่ดีมากนะครับนะก็คือหลักๆตามเหตุผลเลยครับคือถ้าเกิดเรามีเพชรพอแนะนำควรกดแต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็คงต้องยอมปล่อยผ่านถึงจะเสียดายก็ตามนะ ตู้ที่ไม่ใช่ limited นะครับผมมีใครบ้างมีชุนนะครับนะอาโกะ ฮิมารินะครับนะ แค่นั้นแหละครับที่เหลือ limited หมดเลยครับนะไม่ว่าจะเป็นคารินนะครับนะคารินมาเรียนะครับผมฮารุนะอ่าฟูกะปีใหม่นะครับผมอ่าตัวของนากิสะนะครับผมแล้วก็โทกิครับสำหรับพวกตู้นี้นะครับนะพวกตู้ทั่วไปเนี่ยเราจะไม่โฟกัสกันละกันนะเพราะว่าเราก็เคยพูดในส่วนนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดพลาดไปก็ อ่าก็ยังพอลุ้นได้ครับล้อหลุด rate ก็แล้วกันแต่โดยส่วนตัวแล้วนะผมไม่ค่อยอยากจะปล่อยฮิมารินะครับเพราะฮิมาริเนี่ยต้องยอมรับเป็นตัวที่ค่อนข้างจะถือว่า โอ พี มากๆอีกตัวหนึ่งนะแต่การปั้นฮิมาริเนี่ยก็คือเลือกเอาครับผมจะให้อยู่สามดาวหรือไม่ก็ขึ้นห้าดาวปืนสองไปเลยมันก็เป็นอะไรที่เปลืองพอสมควรเหมือนกันนะ และตัวละครพวกนี้เนี่ยไปยืมเข้าบ้านไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่มีใช้เองดีกว่าเยอะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมนะที่เข้ามา ก็สามารถรอลุ้นได้นะครับว่าเออตู้พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยและมีกาชาพวกนี้นะครับผมก็ อืมก็ควรดีอะนะถ้าเกิดเริ่มต้นแล้วมีพวกตัวละครพวกนี้อยู่ติด ไอ ดี ก็เป็นอะไรที่ perfect ครับตู้ชุนนะครับผมนะก็อยู่เดือนมีนาวันที่ลงคลิปนี่แหละครับนะ มันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมยี่สิบเอ็ดนี่ชุนนี่ก็เข้าแล้วนะ และก็ตู้ของอ่าไอ้นี่ครับผมตู้ของ อาโกะนะครับผมอาโกะเนี่ยจะเข้ามาช่วง rerun นะครับผม rerun ตู้น่าจะอาจจะเป็นออนโยมาก็ได้นะเพราะว่าไม่น่าจะเข้าไปรวมตู้กับตู้บัดดี้หรอกมันเยอะเกินอีกอย่างหนึ่งเป็น อีเวนท์ที่บิลเลเนียน อ่าบิลเลเนียนเนี่ยรวมร่วมมือกับหลายๆโรงเรียนด้วยดังนั้นเนี่ยฮิมาริกับอาโกะเนี่ยไอฮิบิกินะครับผมกับอาโกะเนี่ยน่าจะมารวมในส่วนของตู้อีเวนต์เกเซโกนะครับผมซึ่งก็คือเป็นตู้อีเวนต์ประมาณปลายเดือนนะครับผมปลายเดือนเมษา อ่านะครับผมในส่วนของตู้ของอาโกะนะ อืม ส่วนฮิมารินะครับผมฮิมาริเนี่ยน่าจะจบนะครับผมช่วงต้นเดือนห้านะก็คือจบอ่อตัวของเกเซโกไปเรียบร้อยแล้วครับนะจบอีเวนต์งานกีฬาสีไปเรียบร้อยแล้วก็ฮิมาริก็น่าจะปะต่อเลยเรียกว่าหายใจก็ไม่ทันแน่นอนดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ไหวจริงก็คงต้องภาวนาปล่อยแล้วก็รอหลุด rate เอาแล้วกันนะครับนะหลุด rate มีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็ไปรอลุ้นเอาก็แล้วกันเผื่อโชคจะมีนะครับตู้ของคาริบันนี่นะครับผมนะตู้นี้จะใช้ในการลง raid boss เปโรซิล่าครับจริงอยู่ครับผมว่า raid boss เปโรซิล่าเนี่ยไม่มีไม่มีคารินเนี่ยเรายังพอมีตัวอื่นเอาไว้ใช้เล่นได้นะครับอย่างเช่นตัวของหนูอาริสนะครับนะแต่อาริสนี่ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะลงเปโรซิล่าลำบากจึงค่อนข้างจะเรียกว่าหลายคนก็เลยภาวนาครับผมรอตู้ใหม่ตัวใหม่เข้ามาแทนหนูอลิสที่มีความสามารถคล้ายๆกันประมาณนี้นะ แต่ตราบใดที่ยังไม่มีตัวละครมาแทนหนูอลิสเราก็คงต้องพึ่งตัวของคารินบันนี่ต่อไปนะครับ อ่ะตู้ของมาเรียครับตู้นี้นะครับผมนะก็เป็นตัวฮิวที่แรงมากแรงมากๆเลยนะแต่เราสามารถจะหาคนอื่นแทนครับผมโดยการใช้น้องโคโคนะนะครับนะเพื่อใช้ในการฮิวแทนได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเทียบความแรงแล้วมาเรียฮิวแรงกว่าหลายเท่าเลยครับ ตัวของฮารุนะครับผมนะก็เป็นตัวที่เอาไว้ลงไคเตนนะครับผมไคเตนเจอร์แน่นอนว่าแค่ระดับ insane เนี่ยตัวของไม่ถึงมือฮารุนะต้องใช้นะถ้าแค่ระดับ insane แต่ถ้าเกิดเป็นระดับ torment นะครับผมก็เรียกว่าคงได้มีการใช้งานแน่นอนแต่ torment มาปุ๊บเนี่ยพวกเราก็คงจะตีกันตอนนั้นไม่ได้ นะก็คงต้องประมาณว่าถ้าเกิดเป็นไปได้มีเพชรเปิดก็เปิดมาเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ ฟูกะเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆเลยครับผมนะสองตัวนี้มาพร้อมกันด้วยครับผมฮารุนะกับตัวของฟูกะนะครับนะสองตัวนี้จะมาประมาณต้นเดือนมิถุนายนนะครับนะอ่าฟูกะนะครับประมาณนี้ก็คือเอามาเล่นคู่กับตัวมิกะเลยนะมาปุ๊บก็คือได้ใช้ปั๊บเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้เลือกครับผมนะสองตัวนี้ผมเลือกฟูกะนะเพื่อเอามาใช้งานกับมิกะก่อนนะครับนากิสะกับโทกินะครับผมสองตู้นี้จะเข้ามาพร้อมกันประมาณเดือนเจ็ดนะครับนะอ่าก็แน่นอนครับผมเอาไว้รับมือ raid boss นะครับทันทีเลยครับผมฮิโรนิมัสครับ ต่อมาครับผมก็คือตู้ rerun นะครับผมนะก็คือตู้ limited rerun ฮินาซัมเมอร์ยูริซัมเมอร์และก็เนรุบันนี่ตู้พวกนี้ครับผมต้องเรียกว่า อ่าตก meta ไปแล้วนะแต่ยังพอเอามาเล่นสนุกสนุกขำๆได้นะครับนะตอนนี้จะค่อนข้างจะหนักไปทางสะสมมากกว่าฮีนะเนี่ยยังโอเคยังใช้ในเรื่องของการลง arena ได้นะแต่ก็คงต้องไปรอลุ้นนะครับผมในส่วนของตัวกลางแจ้งเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมว่าฮารุนะเนี่ยออกมาเนี่ยคือกบรัศมีตัวของฮีนะปีใหม่พอสมควรเลยครับ อ่ะก็คงไปรอลุ้นเอากันละกันนะ แต่บอลเลยว่าฮารุนะนี่ถือว่าถ้าในสนามกลางแจ้งน่าจะโหดฮินะก็กลางแจ้งเหมือนกัน อ่ะต่อไปครับผมก็คือเหล่าตัวละครหลุดมาปั้นเลยนะครับนะก็มีใครบ้างนะก็มีตัวของโคโคนะ อุตาฮะโนอานะครับผมนะอายาเนะบันนี่นะครับนะชิดสึออนเซนโนโดกะออนเซนฮิบิกิครับผมเซเรนะคริสต์มาสครับคันนะและก็ซากุระโกะนะครับนะพวกตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เรียกว่าถ้าหลุด rate มาก็จัดป้อปั้นได้เลยแต่บางตัวก็ไม่ต้องปั้นสุดก็ได้นะอย่างเช่นตัวของชินสึเนี่ยก็ไม่ได้ลงทุนเยอะอะไรมากมายนะครับตัวของโคโคนะก็เช่นเดียวกันสี่ดาวก็แทบจะเหลือเฟือแล้ว นะหรือจะเป็นในส่วนของตัว อ่าเซเรนะก็ได้นะครับผมนะเพราะเซเรนะก็มีหน้าที่ในเรื่องของการ buff เฉยๆนะ buff คิ นะหรือจะเป็นตัวของโนอานะครับผมนะที่มีหน้าที่แค่ลดเกาะและก็ชี้เป้านะครับส่วนที่เหลือนี่ก็ต้องดูเอาตามความเหมาะสม นะบางตัวก็เรียกว่าอาจจะใช้บ้างในการลุยด่านแต่ถ้าเกิดมีนากิสะก็เรียกว่าแทบจะจบเหตุไปแล้วนะครับนะเพราะฮิบิกิกับนากิสะนี่ skill คล้ายๆกันเลยดังนั้นเนี่ยฮิบิกิเนี่ยเรารอหลุดมาก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณมีนากิสะแล้วคุณก็แทบไม่ต้องปั้นฮิบิกิเลย ต่อมาครับผมนะรอรอหลุดอย่างสบายๆนะครับผมนะพวกนี้ก็สามารถที่จะหลุดเมื่อไหร่หรือหลุดมาก็ไม่ปั้นก็ทำได้เหมือนกันเพราะว่าบางตัวก็สามารถฟาร์มเศษได้แล้วนะครับ อ่าฮะ ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆนะครับผมนะทางช่องเราก็สรุปมาเรียบร้อยแล้วแบบอ่าน่าจะช่วยในเรื่องของการตัดสินใจได้นะครับว่าเฮ้ยช่วงนี้เพชรเรามีไม่พอเราไหวแค่ตู้เดียวเท่านั้นเราควรจะเปิดตู้ไหนนะ ยูกะอ่ายูกะการกีฬาสีสำคัญไม่สำคัญแต่ว่าเฮ้ยเพชรไม่น่าจะพอว่ะเราไม่มีทั้งวากาโบไม่มีทั้งลูโฮจะลองไปเปิดตู้มิกะอัดหนักๆเพื่อจะรอหลุดวากาโบกับลูโฮอันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกก็ได้นะถามว่าย้ำอีกรอบนึงครับผมยูกะไม่มีไม่ตายแต่มีแล้วชีวิตโคตรสบายย้ำว่าสบายมากๆนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับนะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับผมสำหรับผู้ชมทางบ้านนะเพื่อช่วยในการตัดสินใจและพบกันใหม่คลิปถัดไปก่อนจากกันกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ